กดได้บนสตู้วะ แต่ว่าเงินเดือนออกก็มากดเงินต่อกดเวียนนี่เด้อ
しばらくそのままでお待ちください。
อืมหนาว
โอ้ยอยากให้มีจัก สามสิบมื้อพุ่นละมือมือต่อ
こんばんは。しばらくそのままでお待ちください。紙幣をお取りください。
อืม หนึ่งสองสาม
ご利用ありがとうございました。
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซังชาแนลกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมพี่น้องมาพ้อกันเมื่อนี้กับหลังเลิกงานครับผมพี่น้องผมก็เลิกงานเลิกงานทุ่มสี่สิบห้านะครับผมเมื่อนี้ก็เป็นวัน วันพุธที่สิบห้านะครับผมเดือนพฤศจิกาพี่น้อง เงินเดือนออกแล้วนะครับผมก็เลยมากดเงินที่ส่งเงินกลับบ้านนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เลยเนาะ เดือนนี้ก็ได้ยี่สิบใบกับ สี่พัน เยนนะครับผมพี่น้องถ้าคิดเป็นเงินบ้านเราก็สิประมาณ สี่หมื่นหก สี่หมื่นเจ็ด นี่แหละครับผมแต่ว่าก็ได้ส่งบ้านประมาณ สามหมื่น กว่าบาท เราจะได้ส่งเขาได้อีหลีค่อยไปเบิ่งกันน้องไปฝากเงินก่อนครับผมเนี่ย ธนาคารนี่ปิดจากทุ่มวะสามทุ่มวะยี่นี่ก็ได้ นี่ครับผมสามทุ่มไป หาส่งเงินให้บ้าน หูหนาวครับผม มาครับผมมาพี่น้องเดี๋ยวผมที่จัดแจงสู่ฟังนะครับหลังจากไปฝากเงินแล้วพี่น้องไปกดเงินแล้วก็ไปฝากเงินแล้วล่ะนะครับผม สำหรับวันนี้ผมสิมาจัดแจงฟังว่า เงินเดือนเงินเดือนของเดือนสิบมาออกเดือนพฤศจิกายนครับผม ได้เท่าใดได้โอไปเท่าใดนะครับผม เดือนที่แล้วนะครับผมพี่น้องมือเฮ็ดงานผมนะยี่ยี่สิบสองมือนะครับผม มือเฮ็ดงานยี่สิบสองมือผมได้ โอ ที อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับผมพี่น้องได้กาดึกอยู่ที่ ได้กาดึกสองอาทิตย์เนาะได้ได้กาดึกสิบมือนะครับผมส่วนรายได้นะครับผมที่ผมได้นะที่ว่ายัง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 พันได้รวมหักค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าประกันค่าหักโฟงหักฝากอย่างเงี้ยนะครับผมพี่น้อง รายได้ที่แบบว่ายังยังยังพันได้หักแค่นะครับผมได้ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เยนนะครับผมแบบนี้หลังจากที่หักแล้วนะครับผมพี่น้อง ส่วนรายการหักก็มีค่าประกันกับ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับผม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เยนแล้วก็ค่าหักฝากค่าบำเหน็จบำนาญกับ สองหมื่นห้าพัน หกร้อยยี่สิบ เยนนะครับผมแล้วก็มีค่าอย่างแน่นะหลายอย่างอยู่แล้วก็ค่าบ้านกับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนนะครับผมแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊ส ค่าน้ำน้ำไฟแก๊สเนี่ยครับผมรวมกันแล้วอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามร้อยหกสิบหกเยนนะครับผมรวมทั้งเบิดนะครับผมรายการหักของผมนะพี่น้องอยู่ที่หกหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดเยนนะครับผมนี่นะครับอันนี้คือว่ารายการหักส่วนรายได้ที่ได้รับอีหลีนะครับผมหลังจากที่ว่าหักค่าอย่างต่างๆออกแล้วนะครับผมพี่น้องได้อยู่ที่ สองแสนสี่พันเก้าสิบหกเยนนะครับผมนี่พี่น้องแต่ที่ว่าผมตัวได้นะครับผมอันนี้ก็ให้เบิ้งกันเลยครับผู้ใดที่มาก็ตัดสินใจเอานะครับผมพี่น้องแต่ละมองก็คือกันดอกนะครับผม มองได้น้อยก็มีมองได้หลายก็มีนะครับผมพี่น้อง อันนี้ก็คือรายได้ที่ผมได้รับนะครับผมสองแสนสี่หมื่นเก้าสิบหกเยนอันนี้ก็คือว่ารายการหักเนาะนี่มันหักมานะพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่ห้าอย่างรายการหักนะครับผมพี่น้องนี่รวมหักทั้งเบิดอยู่ที่ หกหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดเยนนะครับผมนี่คือว่ารวมรายการหักเนาะอันนี้ที่ว่ายังพันได้รวมหักเทียบวกอันนี้กับบวกค่าแรง อันนี้จะเป็นค่าแรงครับผมพี่น้องทำงานยี่สิบสองวันนะครับผมได้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเยนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นค่ากะค่ากะบวกกันก็จะได้อยู่ประมาณสามหมื่นหกพันกว่าเยนนะครับผมพี่น้องอันนี้ค่ากะนะครับผมนะอันนี้จะเป็นค่ากะ แล้วก็บวกค่า โอ ที นะ โอ ที สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้านะครับผมพี่น้องได้อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่เยนนะครับผมรวมทั้งเบิดนะครับผมค่าแรงบวกค่ากะแล้วก็บวกค่า โอ ที ได้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เยนนะครับผมนี่พี่น้องอันนี้คือว่ารายได้ที่ว่ายังยังไม่ได้หักแท้นะครับผมนี่แหละนะครับผมพี่น้องแต่วันนี้ก็ไปฝากเงินมาแล้วนะครับผมก็ไปฝากมาแล้วล่ะนะครับนี่ก็ได้ส่งบ้านอยู่สิบห้าใบพี่น้องผมส่งสิบห้าใบผมเอาไว้เดี๋ยวนี้เอาไว้ห้าห้าใบนะครับผม เอาไว้ห้าหมื่นสามพันเยนครับผมพี่น้องครับว่าเดี๋ยวนี้ค่าใช้จ่ายสิหลายอยู่มีแนวโน้มว่าสิได้ย้ายย้ายย้ายหอใหม่นะครับผมว่าผมต่อแล้วผมสิได้ย้ายขึ้นไปอีกหอหอหม้องนึงนะครับผมพี่น้องเอาไว้ได้ซื้ออย่างต่างๆนะครับผม อุปกรณ์เข้าบ้านเข้าซองน้ำนะครับผมพี่น้องก็สิได้ย้ายห้องอยู่นะครับผม นะครับผมพี่น้องเอาไว้ห้าหมื่นสามพันเยนนะครับผมพี่น้องสำหรับเดือนนี้เนาะไปที่นี่เลขเงินนะตอนนี้นะครับผมเลขตอนนี้เลขเงินอยู่ที่ โอ้ยเลขเงินไหมพี่น้อง โอ้ผมละป่วยนำเลขเงินเลขเงินอยู่ที่ ยี่สิบสาม สามสิบน้อยๆพี่น้อง ศูนย์จุดสองสามสามสอง นะครับผมนะตอนนี้โอ้ขี้ไล่แต่ว่า แต่ที่คิดเป็นเงินไทยให้เบิ้ลนะครับผมเงินที่ผมส่งกลับบ้านนะพี่น้องเดี๋ยวนี้ที่ได้ส่งเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ที่คิดเป็นเงินไทยให้เบิ้งเด้อว่าส่งกลับบ้านเท่าไหร่ ปึ๊บ หนึ่งมันมันก็จะได้ส่ง สิบห้าใบเนาะหนึ่งแสนห้าหมื่นเยน เพราะว่ามันก็ที่มีค่าบริการค่าอย่างรู้คิดไปแบบคร่าวๆนะครับผมให้คิดเป็นเงินไทยเลขเงินณปัจจุบันตอนนี้ก็ที่ได้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมพี่น้องนะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ส่งบ้านนะครับผมพี่น้องเจ้าของก็เอาไว้ห้าหมื่นเยนกับสามกับสามพันเยนเนาะ นะครับผมนี่แหละก็สิประมาณนี่แหละนะครับผมพี่น้อง ส่วนเดี๋ยวผมจะไล่เป็นเงินเดือนผมให้ฟังเด้อสำหรับเดือนนี้เนาะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วมันจะได้เท่าไหร่นะครับผมพี่น้องที่ว่าหลังจากที่ว่าอย่าหักแล้วนะครับผมยี่สิบไอ้ยี่สิบใบกับสี่พันเก้าร้อยหกสิบเจ็ดเยนนี่พี่น้อง คิดเป็นเงินไทยเงินเดือนที่ว่ารวมหักค่าบ้านค่านั้นค่านี้แล้วสิได้รับเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าที่ว่าอย่างที่เพราะว่าแต่ละเดือนนี่มันก็สิบ่ได้ซ้ำเก่านะครับผมพี่น้องเพราะว่า มือเฮ็ดงานของผมนะแต่ละเดือนมันก็บ่ซ้ำกันบางเดือนก็เฮ็ดยี่สิบมื้อยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองมื้อยี่สิบสามมื้อสิบแปดมื้อก็มีสิบเก้ามื้อก็มีนะครับผมพี่น้องเพราะว่าวันหยุดมันหลายผมมันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับผมโรงงานผมอะ เดี๋ยวผมซีไล่เป็นเงินไทยให้ฟังนะครับผมหลังจากที่ว่าอยากหักค่าร่างค่านี้แล้วพี่น้องที่ว่ารายได้รายได้เจ้าของได้รับนะครับผมสองแสนสี่พัน เก้าร้อยหกสิบเจ็ดเยนคูณศูนย์จุดสองสาม บ๊อบอืมคิดง่ายๆสิเดี๋ยวพี่น้องนี่ครับผมเดือนนี้นะพี่น้องเงินเดือนที่ผมได้รับนะครับผมหลังจากที่ว่าหักค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าหักโฟงหักฝ้าค่าอย่างต่างๆแล้วนะครับผมพี่น้องถ้าคิดเป็นเงินไทยนะที่ได้อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับผมนะครับผมพี่น้องนะอันนี้คือว่าคิดเป็นเงินไทยแล้วนะครับผมเจ้าของก็หักไว้ห้าหมื่นเยนก็ได้ส่งบ้านแค่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมประมาณนี้แหละนะครับผมพี่น้องได้เงินมันถือครับ กระทะเลขเงินแพงๆเนี่ยพี่น้องโอ้ยห้าหกหมื่นไปแล้วครับผมนะเงินซ้ำนี่นะนะครับผมคันเงินยี่สิบใบกระทะส่งบ้าน ปกติเราตะกี้ส่งบ้านสิบสี่สิบห้าใบนี่ได้สี่หมื่นสี่หมื่นกว่าอยู่ดินะครับผมเดี๋ยวนี้ได้แค่สามหมื่นสามหมื่นกลางๆนะครับผมพี่น้องเลขเงินถึกนะครับผมให้พี่น้องตัดสินใจเอาผู้ใดที่มาก็ดีนะครับผมพี่น้องโอ้ ลำบากแฮงอีหลีนะครับผมเลขเงินถึกพี่น้องเลขเงินถึกบ่พออีกนะครับผมแถมบางม่องงานก็ได้ โอ ที น้อยอีกต่างหากนะครับผมพี่น้อง แต่เงินเดือนที่ได้รับก็บ่คือจังความคิดเจ้าของก็มีหลายเด้นะครับผมผู้ใดสิมาก็เลยนะพี่น้องเห็นหลายอยู่เด้ใน TikTok ในนั่นในนี่ก็เลยนะครับผมโอ้ เจ้าของมาอยู่นี่ก็บ่ถือว่าได้หลายดอกครับผมพี่น้องก็ถือว่าก็พอได้จับได้บายพอได้ส่งบ้านอยู่นะครับผม มื้อนี้ก็ไปส่งมื้อ มื้อนี้ก็ไปกดเงินแล้วก็ไปฝากเงินแล้วก็ไปซื้อของพร้อมพี่น้อง ไปซื้อขนมปังเอาไว้กินยามมื้อเช้าครับผมนี่ ซื้อขนมปังแล้วก็ซื้อมาม่าเนาะซื้อมาม่าแล้วก็ซื้ออย่างเงี้ยบุซื้อเกียร์ซื้อ ของเล็กๆน้อยๆครับผมน้องเนี่ยซื้อของซ้ำเนี่ยเบิดไปสอง สองพันเยนไปเนี่ยพี่น้องถ้าคิดเป็นเงินบ้านเราก็สิประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบกว่าบาทพูดแล้วนะครับผมพี่น้องสี่ร้อยห้าสิบสี่ร้อยหกสิบพูดแล้วครับผมเนี่ย <laughs> ซื้อของเรื่องนี้ครับผมของกระแพงเรียกเงินกระเทือกโอ้ บ่อยากเว่าว่ามาแล้วมันซ้ำใจ <laughs> แต่ว่ามันก็ดีก็บ้านเฮาอยู่ดอกนะครับผมถ้าอีกอย่างนึงเนาะคันถ้าถึกม่องมันก็เงินโอเคมันก็ใครอยู่คันถ้าถึกม่องบ่ดีมันก็โอ้เงินถึกม่องบ่ดีก็สิลำบากแน่พี่น้องงาน งานงานบ่ค่อยมี โอ ที น้อยเรียกเงินถึกจังซี่นะครับผมของแพงที่โอ้ลำบากลำบากนะครับผมเนาะอันนี้บอกกันเตือนกันตรงๆเลยนะครับสำหรับผู้ใดที่มาก็ ศึกษาข้อมูลให้มันดีนะครับผมพี่น้อง เพราะว่าอย่างว่าที่เพราะว่าทุกคนมาเนี่ยนะ ส่วนมากมานะครับผมที่ว่าคนไทยเอามาเฮ็ดงานนี่นะมันมันก็สิเป็นวีซ่าไอวีซ่าไอ นักไปศึกษาฝึกงานนะครับผมพี่น้องวีซ่าไอ้ยังก็จิตจูเซนะครับผมเพราะว่าชั่วโมงในการให้งานกับชั่วโมงนึงกับชั่วโมงละพันพันเยนนี่บ่เดี๋ยวนี้น่าจะพันบ่ถ้าผู้ใดสิมาก็ลองสอบถามเขาเบิ่งคักๆแล้ววันนี้มา ไล่เฉลี่ยเบิ่งว่าเจ้าของที่ใช้ประมาณเท่าใดเท่าใดแล้วมาไล่เบิ่งว่าเงินเดือนที่ได้รับประมาณเท่าใดได้ โอ ที เท่าใดมาไล่เบิ่งดีๆพี่น้องถามเขาคักๆเลยว่าฐานเงินเดือนมั่งนี่โรงงานนี่เท่าใดเท่าใดอีหยังประมาณนี้ถามเขาให้มันคักๆนะครับผมแล้วผู้ใดสิมานะพี่น้องอันนี้บ่อยากให้แบบว่ามาแล้วผิดหวังพี่น้องอยากให้มาแล้วแบบว่าเออได้เงินได้ทองกลับบ้านกลับซ่องกันทุกผู้ทุกคนครับผมได้เฮ็ดเฮียนได้ซื้อรถซื้อลาจังซี่นะนะครับผมพี่น้องโอ้หลายคนก็ได้อยู่หลายคนก็บ่ได้ก็มีนะครับผมพี่น้องก็ยังผมว่าแหละนะครับผมเสียเงินมาเป็นแสนสองแสนซ้ำกันอยู่นะครับผมพี่น้องพอมาเฮ็ดงานที่แท้แล้วพอมาสู้งานที่แท้แล้วเงินเดือนได้บ่ซ้ำกันนะครับผมอันนี้เว้ากันตรงๆง่ายๆเลยนะครับผมก็ แล้วแต่บุญวาสนาแล้วแต่โชคแต่ดวงเขาจะไปตกมองจังใดครับพี่น้องโอ้เว้ากันยากนะครับผมอีหลีเนาะอีหลีละนะครับผมมองใดก็ ลำบากแน่ก็เอาใจซอยนะครับผมพี่น้องเอาใจซอยเอาใจซอยผู้ทุกคนนั่นแหละนะครับผมเอากะซีประมาณนี้แหละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เลยนะครับผมพี่น้องก็เป็นคลิป เงินเดือนนะครับผมอันนี้ก็เป็นเงินเดือนของเดือนสิบมาออกเดือนเดือนพฤศจิกาเนาะเพราะว่าของเพราะว่าของพวกผมนี่มันไอ้ที่ตัดรอบสิ้นเดือนแล้วก็เงินที่มาออกวันที่สิบห้านะครับผมพี่น้องทุกๆวันที่สิบห้าเลยนะครับผมก็ถ้าวันที่สิบห้าตรงเสาร์อาทิตย์ก็ที่มาออกก้อนสิบสอง สิบสามอย่างประมาณนี้นะครับผมพี่น้องนี่แหละนะครับผมส่วนเดือนที่แล้วเนาะเมื่อให้งานผมก็แค่ยี่สิบสองมื้อนะครับผมพี่น้อง โอ ที สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้านะครับผมรายได้ที่ได้รับหลังจากที่หักค่าด้านค่านี้แล้วก็คือยังผมมองให้ฟังนั่นแหละนะครับผมได้อยู่ที่ สองแสนสี่พัน เก้าร้อยหกสิบเจ็ด เยนนะครับผมพี่น้องก็ได้คิดเป็นเงินไทยประมาณ สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับผมเจ้าของก็เอาไว้ใส่เดือนนี้ก็ โอ้เอาไว้ใส่เดือนนี้ก็ห้าหมื่นเยนนะครับผมพี่น้องห้า ห้าหมื่นกว่านะครับผมพี่น้อง ได้ส่งบ้านเดือนนี้ก็สาม สามหมื่นห้านี่แหละนะครับผมพี่น้องไล่ไว้ประมาณสามหมื่นห้านี่แหละนะครับผมเพราะว่าผมก็ยังส่งเงินบ่ได้เพราะว่าไซริวผมหมดอายุแล้วเขากำลังเดินเรื่องให้อยู่นะครับผมก็เลยฝากน้องฝากน้องแกส่งเงินนะครับผมสำหรับเดือนนี้ก็เลยนะครับผมพี่น้องนี่แหละนะครับผมก็ เหลือเงินที่เท่าไหร่นะพี่น้องกดเงินมันนะเอาเงินให้เบิ่งก่อนไว้แล้วโอ้ย เหลือเงินอยู่ที่เท่าไหร่นะ เหลือเงินอยู่ที่สามหมื่นสามหมื่นเก้าพันเยนสามหมื่นแปดพันเยนก็นะครับผมค่าเน็ตก็จ่ายแล้วจ่ายค่าเน็ตแล้วค่าเน็ตก็เบิดไปโอ้เกียรพันเยนผมพี่น้อง ค่าเน็ตจ่ายแล้ววันนี้ก็สิมีซื้อข้าวซื้อข้าวแล้วก็ซื้อแนวกินแล้วก็ซื้อพวกเครื่องใช้กระจิกกระจุกแล้วก็เอาไว้ได้ซื้อของเข้าบ้านแน่ถ้าถ้าได้ง่ายถ้าได้ง่ายห้องนะครับผมเดือนหน้านี่แหละคิดว่าเนาะนะครับผมเพราะว่าเขาซ่อมเขาเรียกว่าแล้วล่ะนะครับผมก็จะได้ง่ายหอใหม่อยู่เดี๋ยวสิเป็นยังไงผมจะไปถ่ายคลิปรีวิวให้เบิ่งใหม่นะครับผม ค่าค่าห้องก็เพิ่มอีกแพงขึ้นอีกนะครับผมพี่น้อง อันณณณห้องนี้ผมอยู่นะครับผมห้องบ้านที่ผมอยู่ถ่ายคลิปอยู่ซุมื้อนี้นะพี่น้องอันนี้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนนะครับผมส่วนมองใหม่สิเดือนละเท่าใดเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งนำกันนะครับผมเนาะก็สิประมาณนี้แหละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เลยเนาะเดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปซื้อหน่อยกินแล้วก็ซื้อพวกเครื่องใช้ให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับผมพี่น้องว่าหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์พุ่นละนะครับผมแล้วค่อยที่ไปถ่ายคลิปจัดแจงรายละเอียดให้เบิ่งใหม่อีกนะครับผมพี่น้องเอากะสละเนาะผู้ใดสิมากะสู้ๆเอาพี่น้องศึกษาข้อมูลเบิ่งดีๆนะครับผมถามให้มันคักๆสะก้อนถามให้มันคักๆถามให้มันดีๆสะก้อนนะครับผมพี่น้อง อย่าฟ้าวหลายนะครับผมซึ่งมื้อนี้โอกาสมันเปิดกว้างจังไดก็ได้มานะครับผมพี่น้องอย่าอย่าฟ้าวหลายเขาเว้าน่ะก็อย่าเอออย่านอไปนำเขาเบิดนะครับผมพี่น้องถามเขาให้มันคักรายละเอียดเกี่ยวกับเงินเดือนเขาเกี่ยวกับพวกค่าจ้างเขานี่นะครับผมสอบถามให้มันดีๆซะก่อนนะครับผมพี่น้องที่มาถามผมกะผมก็บ่บ่รู้เบิดเด้ผมก็บอกตอบได้แค่ว่าโรงงานผมนั่นกับโรงงานอ้อมแอมกันนี่ก็เป็นหมู่เป็นพวกกันก็สามารถตอบได้อยู่นะครับผมพี่น้องแต่ว่าส่วนอื่นผมก็บ่รู้จังซี่นะผู้ใดก็ทักมาถามผมหลายอยู่นะครับผมพี่น้องเงินเดือนจังซั่นจังซี่โอ้ยผมก็สิว่าจังได๋นำล่ะเนาะครับผมมองผมอยู่นี่ก็คนนะครับผมพี่น้องมองผมอยู่ก็ถือว่าก็ใครแน่อีดอกนะครับผมก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องเทอมแทบว่าคงสิไปทางได้น้อยซ้ำนะครับผมแต่ว่ามันก็งานมันก็บ่ได้ถือว่าหนักอย่างปานใดงานก็สบายอยู่จังซี่นะมันก็พอเฮ็ดอยู่หยุดเสาร์อาทิตย์พี่น้องกินเหล้ากินนั่นกันแตกตึมๆนะครับผม <laughs> โอ้นี่แหละนะครับผมพี่น้องก็สิประมาณนั้นแหละเนาะก็จังผมว่าแหละผู้ใดที่มาก็ศึกษาข้อมูลให้มันดีแล้วก็เฉลี่ยเบิ่งเงินดีๆนะครับผมพี่น้องเอาง่ายๆครับผมเอาไว้กินไว้ใส่เจ้าของเลยพี่น้องเดือนนึงนะ สามหมื่นเยนถึงสี่หมื่นห้าหมื่นเยนครับผมพี่น้องอย่างคิดได้นี่ต้องต้องสามสามหมื่นเยนอัพนะครับผมเอาไปอยู่ไปกินไว้ใส่เจ้าของนะซื้อคิงซื้อของมันนะพี่น้องอย่างน้อยๆสุดนะพี่น้องสามหมื่นเยนเนี่ยครับผมขนาดเอาไว้สามหมื่นเยนนี่เงินแทบเงินแทบจะบ่เหลือนะครับผมซื้อแนวกินซื้อพวกเครื่องใส่ซื้อกระยิกกระจุกแล้วนะครับผมพี่น้องกำลังงามเนี่ยไว้ประมาณสี่หมื่นเยนสี่หมื่นกว่าๆนะครับผมกับประมาณนี้ก็กำลังงามสี่หมื่นห้าหมื่นนะครับแล้วแล้วแต่คนใส่ดอกเพราะว่าคนเรามันใส่บ่คือกันเนาะคือจังผมเนี่ยบางเนี่ยผมก็เอาไว้สามสามสามหมื่นกว่าบางเนี่ยก็เอาไว้สี่หมื่นกว่าบางเนี่ยก็เอาไว้ห้าหมื่นกว่าหกหมื่นกว่าก็มีกันแล้วแต่แต่ละคนนี่ใส่ว่าบางเดือนมันก็ซื้อของมันก็มันก็บ่ได้ซื้อเท่าเก่ากันบ่ล่ะคือจังเดือนเนี่ยเดือนเงินออกมานี่บ่ล่ะเครื่องปรุงผมก็บ่เบิดเดือนนี้เครื่องปรุงผมก็สิสิบ่ได้ซื้อใครไม่ได้ซื้อก็ซื้อแค่อย่างสองอย่างเอามาสแปร์ไว้เวลาไปซื้อเดือนหน้ารอบหน้ามันไอ้ถึงจะบ่หนักแต่ว่าหลักๆเลยเราต้องวางแผนเจ้าของให้มันดีนะครับผมน้องวางแผนเฉลี่ยค่าเครื่องปรุงค่าแนวกินค่าเครื่องใช้นั่นนี่ไล่ให้มันเสร็จสรรพเบิดซุอย่างแล้วก็ที่เหลือเงินส่งบ้านเท่าใดเอาไว้หลังจากซื้อสิ่งซื้อของซื้ออย่างเสร็จแล้วเจ้าของซื้อเอาไว้ติดตัวเจ้าของเท่าใดนะครับผมผมก็เอาไว้ติดตัวเจ้าของเดือนนึงก็บ่หลายเดือนนึงก็ประมาณหมื่นเยนนี่แหละพี่น้องหมื่นเยนห้าพันเยนมันประมาณนี้มันก็บ่ค่อยได้ใช้อหย่างเท่าใดนะครับผมแต่ว่าถ้าเขาเก็บไข้ได้ป่วยบ่ล่ะบางทีมันก็สึกหรอเนาะก็คิดเพียงในจุดๆนั้นนำเนี่ยนะครับผมพี่น้องนี่แหละนะครับผมบอกกันเตือนกันเดี๋ยวจะมาท้ายคลิปคลิปอย่างให้เบิ่งอีกรายละเอียดอีกหลายอย่างอีกนะครับผมพี่น้องเราติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ที่ขอจบไปสักนี้แหละนะครับผมพี่น้องวันนี้ก็ดึกแล้วเนาะสามทุ่มกว่าแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมยังไงเราขอฝากให้ไหมเด้อน้ำพริกกากหมูม่อนซังนะครับผมมีทั้งแบบน้ำพริกมีทั้งแบบธรรมดาครับผมพี่น้องผู้ใดอยากซิมแบบไหนผู้ใดอยากอุดหนุนกันก็ทักเข้าไปสั่งซื้อตามที่ผมขึ้นมาให้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนำแน่นะครับผมผู้ใดสงสัยอย่างจะถามอย่างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมพี่น้องหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวอาบน้ำอาบท่านอนหลับฝันดีเปิดแอร์อุ่นๆนะครับผมเงินออกแล้วก็ฟ้าส่งเมียบ้านเมียซ่องครับผมพี่น้องเออส่งเมียบ้านเบิดแล้วเหลือเงินใส่ซ้ำนี่แหละโอ้ยไปครับผมนอนหลับฝันดีสวัสดีครับ